สวัสดีครับวันนี้เราที่วัดเขาดงดีครับเรากำลังจะไปไหว้พระครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ
เอาเดียว
คลิปนี้เราพามาวัดนะ วัดสุวรรณคีรีครับ วัดที่เราเคยพามาบ่อยๆนะ นี่พาพี่สกายกับเจ้านายมาเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราจะไหว้หลวงพ่อทันใจก่อนครับ อ่ะ
แล้วพี่ใคร
พี่สกายขึ้นไปนู่นแล้วเอาถอดรองเท้าด้วยเจ้านาย เจ้านายก็มานะครับวันนี้ครับ
มาหยอดตู้เลย แล้วก็มาไหว้พระศิวรี
อืม
มาเอาเดียวพอ
ไป ต่อตู้นะ นี่นะหลวงพ่อทันใจ ดู ด้านหน้าของวัดเลยฮะใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะมองเห็นนะฮะ อ้าว พี่กายเอาธูปมาไหว้หลวงพ่อ เจ้านายไปไหนแล้ว นายเดินดูอยู่ฮะเดินดูโอ้โห
ตรงนี้เหรอครับ
จากคลิปที่แล้วนี่เจ้านายไม่ได้ไปด้วยนะฮะร้องไห้เลยฮะเจ้านายต้องกลับมารับเอาครับ เพราะว่านอนหลับฮะ โอ้มีคนมาอยู่นู่นเป็นเด้อ อืมอ่ะเดี๋ยวเราขอตัวไหว้ หลวงพ่อทันใจนะครับเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นเขานะ พาขึ้นไปไหว้พระนอนที่อยู่บนเขาครับ ไป ไหว้ พระ หลวงพ่อทันใจเสร็จแล้วนะครับ
กุมารทองครับ
ครับครับ
ถังกุมารทอง
เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นเขาแล้วนะครับ
ไหว้ไหว้ได้เสร็จแล้ว
ภายในวัดนี่ต้นไม้เยอะ
เราจะมาไหว้พระศิวลีทางนี้ต่อครับ
ร่มเย็นดีนะฮะ อืม
เดี๋ยวมาไหว้
เดินมาทางนี้ก็เจอพระศิวลีครับ
เดี๋ยวมาด้านหน้า
ไป เดี๋ยวพาเด็กๆไหว้พระศิวลีครับ
ของทางวัดนั่นดิ
อืมอัน
ทางของทางวัด
ทางของทางวัด
เราขึ้นมาไหว้พระศิวลี
นะนะนะมาทางนี้นะเร็ว
นี่อ่ะ ไก่
ไหว้พระศิวลี กายชอบมากครับมาวัด ไป
น้องแม่แม่
นี่ ทางขึ้นเขาอยู่ทางด้านนี้นะ ตรงนี้ก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยครับ
แม่ ไปสายแม่
ไป
เนี่ย
ทางขึ้นเขาอยู่ทางนี้ฮะเดี๋ยวเราเดินขึ้นเขาเลย
แม่พ่อ
เอาไป ใช้เหรียญเคาะระฆังไหมนี่นี่
นี่ท่านท้าวอมรินทร์
มีระฆังด้วย
โอ้เนี่ยตีอยู่นี่
ด้านหน้าก็จะมีพระราหูอมจันทร์นะฮะ ด้าน นี้ก็ท่านท้าวอมรินทราท่านยะหรือว่าพระอินทร์นะฮะ อ่ะ ตีระฆังก่อนนี่นี่นี่ อ่ะ อาตี โอ้เจ้านายเอาตีไล่ขึ้นไป เอาเอาเอาดูดูดูนี่การส่งคืน ไม้ตีระฆังนะส่งส่งวาง บนรางนี่ได้เลยนะฮะ เอาวางลงไป เอาปล่อย ปล่อยลง เอา มาแล้วของเจ้านายมาแล้วดูครับ โอ้โห นี่นะไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดิน ลงไปไว้ที่เดิมนะฮะปล่อยใส่รางแล้วก็ไหลลงไป จุดเดิมเลยครับอ้าวโอ้โห ไป เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขากันก่อนนะเจ้านายนี่วิ่งเอาเลยนะ
อาจิ
นี่นะงานประเพณีประจำของที่นี่ครับขึ้นเขาเผาข้าวหลาม
เอ๊ะเจ๊ข้าง
ทุกวันที่สิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปีครับ
ข้าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเหรียญไปตีระฆังไป ไปตีไป เหรียญตีนะเจ้านาย เปลี่ยนโดไปนู่นแล้วพิสกายไวเหลือเกินครับ นี่เอาไปเดินขึ้นไป ไปเดินไปเดินไป ไปเดี๋ยวเราจะ เดินโอ้ลบนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป สักพักค่ะเดี๋ยวจะไปเจอกันด้านบนเลยนะครับ โอ้ นี่ฮะ นายไม่ คอยดูว่าจะเดินขึ้นได้ถึงไหนครับ ไปเดี๋ยวพ่อขอตัวเดินกันครับ เออแหละเคาะแล้วเดินขึ้นไป เร็ว เจ้านาย เดินขึ้นเองเลยนะวันนี้ โอ้โห ไปไปเอาไป โอ้โหพี่แพนโดอยู่ไกลๆนู้นครับคล่องมาก อ่ะเราหมดบันไดช่องที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยว เข้าสู่ ทางเรียบแล้วเอาเอาเหรียญตีไหม โอ้ยไปดันเลยแล้วคางตกแล้วลูก เอาเอาเอาเหรียญนี่ตีอ่ะ โอ้โห เอาเอาเจ้านายวิ่งแล้วไปแล้วตามพี่เพนโดไปครับพี่สกายไป อ่ะเดี๋ยวเราไปพบกันที่พระนอนอีกทีนะครับ อันนี้ถ่ายให้ดู เจ้านายก่อน เจ้านายก็ยังไม่ได้อุ้มนะฮะตั้งแต่เดินขึ้นมาครับ แต่หน้าหลวงพ่อทันใจ
ไม่ละเอาใจ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงพระนอนอีกทีครับ
ไม่ละ ไม่ละเอาใจ
อ่ะ เราเดินมาใกล้จะสุด ใกล้จะสุดทางขึ้นแล้วนะฮะ เอ่อ เจอด้านหน้านี่ก็จะเป็นสถานที่สร้าง มหาเจดีย์ศรีสุวรรณ ที่อยู่ด้านบนเอ่อ เขาสุวรรณคีรีนี่นะอ่ะเรา เคาะระฆังมาถึงใบสุดท้ายแล้วก็หยอดเหรียญเข้าตู้ไปรษณีย์บุญอ่ะ นายหยอดหยอดนายหยอดเข้านี่ เนี่ยหยอดเข้าตู้นี่ หยอด โอ้โหเก่งมากครับ ฮะ โอ้สะพานบุญใส่บาตร
แม่ธรณีเนี่ย
ครับโอ้
แม่ธรณี
ตรงนี้นี่เป็นนิคมเกตเวย์นะฮะ
อ๋อฝั่งนี้แม่ธรณีถ่ายแล้วครับ
ครับนี่แม่ธรณี
เราขึ้นสะพานบุญกันครับ
ใจ
อยากเราตู้
มาใจ
อ่ะพี่สกายข้ามสะพานบุญนะแล้วก็หยอดตู้
ไปชมวิวก่อนนะ
ทำบุญนะฮะ
มาชมวิวกัน
โอ้กำลังก่อสร้างฮะ ใครมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะครับ โอ้นี่จุดชมวิวนะฮะเนี่ยจุดชมวิว วัดสุวรรณคีรีเขาดงยาง โอ้จะได้ไปนู้นละไปเดี๋ยวตามเจ้านายกันครับ
นายจะ
อันนี้นะพระที่อยู่ด้านบน ริมทางครับอ่ะเด็กหยอดเหรียญทำบุญเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเราไป
ดูมันนอนด้านบนนู่น
ที่ วิหารพระนอนต่อครับ
ไปกัน
อ่ะเรา เดินมาถึงพระนอนแล้วนะครับ พระนอน องค์ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับ ที่วัดสุวรรณคีรีนะ ปางสีหไสยาสน์ พี่เป็นโดได้หยอดทำบุญไหมนะ โอเคครับ เราเราขึ้นไปไหว้พระนอนนะ นี่นะองค์นอนพระเอ้ยพระนอนที่อยู่บนเขานี่ฮะ
ที่ของ
ว่าจะตีฆ้อง อะไรไปตีฆ้องเหรอไปตีป่ะ จะยกค้อนตีฆ้องไหวหรือเปล่าเนี่ย กลองแหละครับครับ อ่ะให้เจ้านายตีกลองสิ นี่ไง ค้อนตีกลองเลย หนักนะ โอ้โหตีตรงดำๆโอ้โห มานี่มานี่มานี่อ๋อไม้นี่ก็มีเออนั่นแหละ นายตาดีกว่าพ่อเนี่ย ตีอีก เอออ่ะ ไปไปไหว้พระนอนไป เอาพี่เป็นโดไหว้เสร็จแล้วอ่ะ อ่าแล้วพอไหว้พระนอนแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นนี่ก็จะเป็นปิดทองพระนอน รอยพุทธบาทแล้วก็พระประจำวันเกิดนะครับ อ่ะพี่สกายกำลังจุดธูป เจ้านายสาธุหน่อยแล้ว องค์นี้หลวงพ่อโสธรนะฮะฐานสีแดง ครับครับ อ่ะนี่ก็เราไหว้พระนอนเสร็จแล้วนะฮะอันนี้เป็นจุดชมวิวของทางวัดนะ จุดเช็คอินนะฮะอ่ะ เราขอจบที่วิว เอ่อนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์แล้วกันนะจุดชมวิวด้านบนเขาสุวรรณคีรีครับ เดี๋ยวจะขอตัวพาเด็กลงก่อนนะคลิปนี้จบที่วัดสุวรรณคีรีครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ